หิวจังเลยแฮะ แต่จำได้ว่ามีร้านมาเปิดใหม่นี่ ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตเหรอ น่าสนใจนะ อยู่ใกล้บ้านเราด้วย งั้นเราไปที่ร้านเลยดีกว่า ณ ที่ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ต เอ๊ะ ทำไมที่ร้านเนี่ยเงียบๆแปลกๆจังนะ แต่ก็ดีละ เข้าร้านดีกว่า เชิญเรียกได้ตามสบายเลยนะคะคุณลูกค้า โซนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ทางไหนแล้วคะ ด้านหลังแล้วก็ตรงไปเลี้ยวซ้ายค่ะ ขอบคุณค่ะ ว่าแต่ของที่นี่ก็ถูกๆดีแฮะ ซื้อบะหมี่แล้วรีบไปดีกว่า เพราะนี่มันก็ตอนกลางคืนละ เธอได้ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและจะไปคิดตังค์ แต่ในระหว่างที่เธอกำลังเดินอยู่นั้น เธอก็ได้เจอสิ่งที่ทำให้เธอตกใจ เฮ้ย นี่มันรอยเลือดนี่นะ สีแดงๆขาวๆ ชัดเจนเลย ว่าแต่เลือดอะไรนะ ฉัน ขอโทษนะครับ เมื่อกี้เนี่ย หนูเห็นเลือดตรงนั้นนะ ช่วยไปเช็ดให้หน่อยได้ไหม ตรงไหนล่ะคะคุณลูกค้า ด้านหลังค่ะ ได้เลยค่ะ ได้บอกพนักงานให้รีบไปเช็ดเลือด เพราะเธอเป็นคนกลัวเลือดมาก นี่นะคะ เมื่อกี้หนูเดินมาแล้วก็หนูเจอเลือดเป็นกองเลย เอ๊ะ และเลือดหายไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้ยังมีอยู่เลย มีอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้า สงสัย ขอโทษค่ะ พอดีน่าจะตาฝาด เธอได้ซื้อของและเดินออกจากร้านด้วยความแปลกประหลาดใจ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะ กลับบ้านดีกว่า สงสัยเราเนี่ย ตาฝาด เธอได้ปั่นจักรยานจนมาถึงที่บ้าน และจากนั้นเธอก็ได้รีบเข้าบ้าน เช้าวันต่อมา ณ ที่โรงเรียนของเธอ นี่แนนนี่ ไปซื้อขนมกันไหม ที่ร้านเปิดใหม่อ่ะ มีแต่ของถูกๆ ทั้งนั้นเลยนะ เธอสนใจจะไปซื้อหรือเปล่า เธอว่าไงนะ ร้านเปิดใหม่ ที่อยู่ข้างบ้านเธอนี่นะ ใช่ไง ทำไมหรอ แม่คะ ไม่มีอะไรหรอก งั้นฉันขอตัวก่อนนะ โอเค บ๊ายบายแนนนี่ ไว้เจอกัน เธอแปลกใจเล็กน้อยที่เพื่อนของเธอดูพูดตะกุกตะกักไป แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ขากลับเธอจึงคิดว่าจะแวะร้านเพื่อจะไปซื้อขนมสักหน่อย เข้าไปในร้านดีกว่า ของถูกๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย แต่ก็ไม่มีคนเหมือนเดิมเลยนะ อย่างกับว่าร้านร้างซะงั้นแหละ เอาสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาซื้อขนม อ๋อ เชิญด้านซ้ายมือเลยค่ะ อ๋อค่ะ เธอคิดว่าเธอจะไปซื้อน้ำโค้ก เธอจึงเดินไปที่ตู้กดน้ำ แต่เธอกลับต้องได้ยินเสียงแปลกๆมาจากห้องน้ำ เอ๊ะ นั่นเสียงเคาะประตูนี่ แล้วเสียงใครกันนะ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ฉันโดน ช่วยฉันที และทันใดนั้นก็มีเลือดไหลออกมาจากใต้ประตูบานนั้น จึงทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมาก และผลักตัวออกมาจึงสะดุดล้มกับสายไฟ เฮ้ย นี่มันเลือดนี่ ขยี้ตาก่อน ฉันตาฝาดไปแน่ๆ เอ๊ะ เลือดหายไปไหนแล้วล่ะ อย่าบอกนะว่าฉันตาฝาดอีกแล้ว แต่เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงจริงนะ เธอรวบรวมความกล้าทั้งหมดก่อนที่จะเดินเข้าไปในประตู ก่อนที่เธอจะพบกับความว่างเปล่า ก็ไม่มีอะไรนี่ หรือเราคิดไปเอง เรานี่มัน แต่ฉันได้ยินเสียงจริงนะ ช่างมันเถอะ เอ๊ะ ฝนตกซะได้ รีบกลับบ้านดีกว่า
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ด้วย ใครก็ได้ช่วยฉัน
ช่วยด้วย เอ๊ะ เสียงอะไรนะ
ด้วย
ใครกันอะ
ด้วย ก็ได้
แล้ว
ด้วย
เธอเป็นอะไรหรือเปล่า จริงด้วย
ช่วย
ฉัน ยังไม่ได้เก็บผ้าที่ตากไว้เลยอะ แล้วพรุ่งนี้อะต้องไปโรงเรียนด้วย
ช่วยด้วยช่วย
งั้น ไว้เจอกันนะ
ด้วย ช่วยฉัน
เธอได้รีบวิ่งกลับบ้านเพื่อจะไปเก็บผ้า แต่เธอก็แอบแปลกใจที่ผู้หญิงคนนั้นมายืนร้องไห้อยู่ข้าง ร้านสะดวกซื้อ แต่เธอก็ไม่ได้ค่อยคิดอะไรมาก ก่อนที่เธอจะนอน เอ๊ะ แล้วผู้หญิงคนนั้น เป็นใครกันนะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องของเรานี่นะ งั้น เรานอนก่อนดีกว่า ช่วยด้วย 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 ใครก็ได้ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉัน